อุปกรณ์ในวงจรไฟฟ้า ตอนที่ 1 สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่ง ที่ทุกคนจะต้องรู้จักกันเป็นอย่างดี อุปกรณ์นั้นคือสายไฟครับ สายไฟเป็นอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ในวงจรไฟฟ้า ดังนั้นเราจึงต้องมาทำความรู้จักกับสายไฟ เพื่อที่จะได้เลือกใช้ให้ตรงกับงานและความเหมาะสม เอาละครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ ในการนำไฟฟ้าเพื่อมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน สายไฟเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นเพื่อส่งพลังงานไฟฟ้าจากที่หนึ่งสู่อีกที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆ ลวดตัวนำที่อยู่ในสายไฟจะทำด้วยสารที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้ เรียกว่าตัวนำไฟฟ้า ซึ่งตัวนำไฟฟ้าที่นำมาใช้ทำสายไฟต้องเป็นโลหะที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้ดี เช่น เงิน ทองแดง เป็นต้น เพื่อนๆครับ ตอนนี้พี่ยูเรนัสรอที่จะพบกับทุกคนอยู่ พี่ยูเรนัสจะมาบอกอะไรกับเรา ถ้าพร้อมแล้วก็กดปุ่มฮีโร่ได้เลยครับ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่จะมาบอกเล่าถึงที่มาของพลังงานไฟฟ้า ที่เราทุกคนใช้อยู่ในชีวิตประจำวันว่ามาจากไหนกัน พลังงานไฟฟ้าถูกส่งมาจากโรงผลิตไฟฟ้าสู่บ้านเรือนของเรา ถูกนำผ่านมาทางสายไฟแรงสูง จากนั้นจึงผ่านหม้อแปลงไฟฟ้าเพื่อลดแรงเคลื่อนไฟฟ้าให้ต่ำลง แล้วใช้สายไฟต่อแยกเอาพลังงานไฟฟ้าเข้ามาใช้ในบ้าน ซึ่งจะเหลือพลังงานไฟฟ้าเข้าสู่บ้านเรือน 220 โวลต์ ทั้งนี้ต้องผ่านมาตรวัดพลังงานไฟฟ้าก่อน เพื่อจะได้ทราบถึงปริมาณไฟที่ใช้ไป จากนั้นในการนำพลังงานไฟฟ้าไปใช้ ต้องนำเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน เข้ามาต่อให้ครบวงจรไฟฟ้า เพื่อจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้นครับ
เรามาเรียนเรื่องความนำไฟฟ้าและความต้านทานไฟฟ้ากันครับ ความนำไฟฟ้าหมายถึงคุณสมบัติในการยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านลวดตัวนำแต่ละชนิด ส่วนความต้านทานไฟฟ้าหมายถึง สมบัติการต้านการไหลของกระแสไฟฟ้า หน่วยของความต้านทานคือ โอห์ม คราวนี้เรามาดูเรื่องความสัมพันธ์ของลวดตัวนำไฟฟ้า ความนำไฟฟ้า และความต่างศักย์ไฟฟ้ากันบ้างนะครับเพื่อนๆ ลวดตัวนำแต่ละชนิดยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้ต่างกัน ลวดตัวนำที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้มาก เรียกว่ามีความนำไฟฟ้ามาก หรือมีความต้านทานไฟฟ้าน้อย ลวดตัวนำบางประเภทจะมีความต้านทานไฟฟ้าอยู่ด้วย โดยลวดตัวนำที่มีความต้านทานไฟฟ้ามาก จะยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้น้อย หรือเราสามารถพูดได้อีกอย่างหนึ่งว่า ลวดตัวนำจะมีความสามารถในการนำไฟฟ้า หรือความต้านทานไฟฟ้า เป็นสัดส่วนผกผันซึ่งกันและกัน ซึ่งเราสามารถเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างความนำไฟฟ้ากับความต้านทานไฟฟ้าของลวดตัวนำได้ดังนี้ครับ โดยจะเห็นว่าณจุดใดก็ตามบนกราฟ เมื่อค่าหนึ่งมาก อีกค่าหนึ่งจะน้อยเสมอ ความนำไฟฟ้าของสายไฟสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆต่อไปนี้ 1. ชนิดของลวดตัวนำ ซึ่งโลหะเงินจะนำไฟฟ้าได้ดีที่สุด รองลงมาคือ ทองแดง อลูมิเนียม ทังสเตน เหล็ก และนิโครม ตามลำดับ 2. ความยาวของลวดตัวนำ ลวดตัวนำชนิดเดียวกัน ขนาดเท่ากัน ลวดตัวนำที่มีความยาวมาก จะมีความนำไฟฟ้าน้อย และมีความต้านทานไฟฟ้ามากกว่าลวดตัวนำที่สั้น
3. พื้นที่หน้าตัดหรือขนาดของลวดตัวนำ ลวดตัวนำชนิดเดียวกัน ความยาวเท่ากัน ลวดตัวนำที่มีพื้นที่หน้าตัดใหญ่กว่า จะมีความนำไฟฟ้ามากกว่าลวดตัวนำที่มีพื้นที่หน้าตัดเล็ก เช่น ลวดตัวนำเส้นที่ 1 มีขนาดเล็กกว่าลวดตัวนำเส้นที่ 2 ถ้าลวดตัวนำทั้งสองเส้นมีความยาวเท่ากัน ลวดตัวนำเส้นที่ 1 จะมีความนำไฟฟ้าน้อยกว่าลวดตัวนำเส้นที่ 2
4. อุณหภูมิต่ำ ลวดตัวนำจะนำไฟฟ้าได้ดีกว่าที่อุณหภูมิสูง เพื่อนๆครับ พี่ยูเรนัสกำลังรอที่จะพบกับทุกคนอีกครั้ง เพื่อจะไปพบกับพี่ยูเรนัส กดปุ่มฮีโร่ได้เลยครับ
น้องๆครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับตัวนำอีกแบบหนึ่ง นั่นก็คือ ตัวนำไฟฟ้ายิ่งยวดครับ ตัวนำไฟฟ้ายิ่งยวดหมายถึงสารที่มีความต้านทานไฟฟ้าเป็นศูนย์ที่อุณหภูมิต่ำมากๆโดยความต้านทานไฟฟ้าของตัวนำไฟฟ้าจะลดลงและเมื่ออุณหภูมิลดลงถึงระดับประมาณ 4-15 องศาเคลวิน หรือ -268.85 องศาเซลเซียส เช่น ปรอท จะหมดความต้านทานไฟฟ้า หรือมีความต้านทานไฟฟ้าน้อยมาก จากข้อมูลที่ได้กล่าวไปในช่วงแรกว่าโลหะเงินนำไฟฟ้าได้ดีที่สุด เพื่อนๆอาจสงสัยว่าในบ้านเรือนของเราทำไมถึงใช้สายไฟที่ทำจากโลหะทองแดง นั่นเป็นเพราะว่าโลหะทองแดงถึงจะมีความต้านทานมากกว่าโลหะเงิน แต่เพราะมีราคาถูกกว่าจึงนิยมใช้ทำสายไฟ
ในสายไฟที่ได้มาตรฐาน นอกจากจะพิมพ์ชื่อบริษัทผู้ผลิตแล้ว ยังมีตัวอักษรกำกับมาด้วย เช่น จากภาพ 300 โวลต์ 70 องศาเซลเซียส PVC 2 คูณ 0.5 SQ mm หมายความว่า สายไฟเส้นนี้ใช้กับความต่างศักย์ไฟฟ้าสูงสุด ไม่เกิน 300 โวลต์ ในที่ซึ่งมีอุณหภูมิสูงสุดได้ไม่เกิน 70 องศาเซลเซียส สายไฟนี้ใช้ PVC หุ้มเป็นฉนวน ภายในเป็นสายไฟสองเส้นคู่กัน แต่ละเส้นมีพื้นที่หน้าตัด 0.5 ตารางมิลลิเมตร
หลังจากทำความรู้จักกับสายไฟที่ใช้ในบ้านกันไปแล้ว คราวนี้เรามาศึกษาเรื่องสายไฟฟ้าแรงสูงกันบ้างนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่าลวดตัวนำในสายไฟฟ้าแรงสูงทำมาจากอะไร ลวดตัวนำในสายไฟฟ้าแรงสูงทำมาจากอลูมิเนียมครับ ถึงแม้ว่าอลูมิเนียมมีความต้านทานไฟฟ้าสูงกว่าทองแดง แต่เพราะอลูมิเนียมมีราคาถูก น้ำหนักเบากว่าทองแดงนะครับเพื่อนๆ และเมื่อใช้กับไฟฟ้าแรงสูง พลังงานที่สูญเสียไปในสายไฟที่ทำด้วยอลูมิเนียม จะไม่ต่างจากพลังงานไฟฟ้าที่สูญเสียไปในสายไฟที่ทำด้วยทองแดงมากนัก
เพื่อนๆครับ เดี๋ยวเรามาชมกิจกรรมการทดลองเกี่ยวกับเรื่องขนาดและความยาวของเส้นลวดตัวนำกับความต้านทานไฟฟ้ากันครับ ในช่วงท้ายนี้เรามาช่วยกันสรุปเนื้อหากันอีกรอบนะครับ
ลวดตัวนำต่างชนิดกันมีความต้านทานไฟฟ้าไม่เท่ากัน และลวดตัวนำชนิดเดียวกัน หากมีพื้นที่หน้าตัดเท่ากัน ลวดตัวนำที่มีความยาวมากกว่า จะมีความต้านทานไฟฟ้ามากกว่าสำหรับลวดตัวนำชนิดเดียวกันที่ยาวเท่ากัน แต่มีพื้นที่หน้าตัดต่างกัน ลวดตัวนำที่มีพื้นที่หน้าตัดใหญ่กว่า จะมีความต้านทานไฟฟ้าน้อยกว่า และที่อุณหภูมิต่ำ ลวดตัวนำจะนำไฟฟ้าได้ดีกว่าที่อุณหภูมิสูง
วันนี้ก็หมดเวลาลงอีกแล้ว ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับทุกคน วันนี้สวัสดีครับ